มีเท่านี้นะครับ ก็ติดต่อทักเข้ามานะครับ ว่านพระตะบะหัวละ100 บาทค่าส่ง50 บาทนะครับ สรรพคุณของว่านพระตะบะ ได้ทั้งต้นแล้วก็ดินปลูกนะครับ ถือว่าเป็นว่านศักดิ์สิทธิ์มีคุณวิเศษทั้งใบแล้วก็หัวนะครับ ใบลุงยาก็เก็บไว้ เอาไปถวายวัดทำเป็นมวลสารนะครับนี่นะครับ เป็นว่านศักดิ์สิทธิ์ที่มีอิทธิฤทธิ์ในตัวเองนะครับ ปลูกบริเวณหน้าบ้านทางทิศตะวันออกนะครับ ป้องกันภูตผีปีศาจและวิญญาณชั่วร้ายมารบกวนลูกหลานบริเวณบ้านนะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้ลุงยาจะมาขุดว่านพระตะบะนะครับนี่ <laughs> ก็เตรียมเสียมเตรียม ตะกร้ามาใส่ว่านแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็วันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่นะครับ วันที่1 มกราเนาะ เป็นวันขึ้นปีใหม่ถือว่าเป็นวันดีนะครับ แล้วก็ ว่านพระตะบะก็ขุดได้แล้วนะครับ ก็ สรรพคุณของว่านพระตะบะก็คือได้ ทุกส่วนนะครับ ลุงยาทั้งใบทั้งต้นลุงยาก็จะตัดใบเก็บไว้ แล้วก็ ทุกส่วนของว่านพระตะบะก็ถือว่า สุดยอดเลยครับ เป็นว่านที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นว่านที่มีคุณวิเศษใน ทุกส่วนของตัวว่านนะครับ เดี๋ยวลุงยาจะขุดนะครับ แล้วก็ แบ่งที่ให้เพื่อนๆที่ สั่งจองเอาไว้นะครับ ประมาณ30 ท่านเนาะ และ เพื่อนๆที่รับชมที่ จะซื้อว่านพระตะบะจากลุงยาก็หัวละ100นะครับ ค่าส่ง50 บาทเนาะ ก็ ติดต่อมาทาง LINE ID นะครับ punya15 หรือทางเพจ Facebook ลุงยานานาจิตตังนะครับ เบอร์โทร 0988495318 นะครับ อ่ะเดี๋ยวมา ชม ว่าลุงยาจะ ขุดได้หัวว่านพระตะบะจะได้เยอะจะได้เต็มตะกร้าไหมนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปชมกันนะครับนี่นะ ใบของว่านพระตะบะลุงยาก็จะเก็บเอาไว้นะครับ ทุกส่วนของต้นใช้ได้หมดนะครับ ใบลุงยาก็เก็บไว้นะครับ เก็บไว้บดทำเป็นมวลสารได้นะครับ นี่นะครับ หัวใหญ่มากนี่นะครับ นี่ <laughs> นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับหัวเยอะเลย นี่นะครับ นะครับ ครับ ก็ ร้อนเลยครับร้อนเลยเดี๋ยววางด้วยกัน นะครับ เรื่องยามาบอกกัน ก็ <laughs> ได้ตะกร้าหนึ่งนะครับก็หัวก็จะ นี่นะครับ หัวประมาณนี้นะครับของว่านพระตะบะนะครับ ลุงยาส่งลุงยาก็จะแกะเอา นี่นะครับประมาณนี้นะครับหัว เดี๋ยวล้มครับ อย่าวางกับพื้นเลย ก็ นี่นะครับเขาก็จะมี เดี๋ยวลุงยาตัดออกก่อนครับ ก็ลุงยาก็จะส่งหัวประมาณนี้นะครับนี่นะครับหัวประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวลุงยาก็จะแกะ นี่นะครับหัวประมาณนี้นะครับ ก็ หัวละ100นะครับหัวละ100ค่าจะส่ง50 บาทนะครับก็ หัวเล็กหัวใหญ่คละกันนะครับเพื่อนๆเพราะว่า หมดแล้วนะใน <laughs> มีประมาณนี้ตะกร้าหนึ่งก็ไม่มีอีกแล้วนะครับ สรรพคุณของว่านพระตะบะ ได้ทั้งต้นแล้วก็ดินปลูกนะครับถือว่าเป็นว่านศักดิ์สิทธิ์มีคุณวิเศษทั้งใบแล้วก็หัวนะครับใบลุงยาก็เก็บไว้ เอาไปถวายวัดทำเป็นมวลสารนะครับนี่นะครับ วัดไหนก็ ลุงยาก็จะสืบดูว่าที่ไหนมีการ พิมพ์พระแล้วก็ต้องการมวลสารลุงยาก็จะเอาใบไปถวายนะครับ ก็ เป็นว่านศักดิ์สิทธิ์ที่มีอิทธิฤทธิ์ในตัวเองนะครับปลูกบริเวณหน้าบ้านทางทิศตะวันออกนะครับ ป้องกันภูตผีปีศาจและวิญญาณชั่วร้ายมารบกวนลูกหลานบริเวณบ้านนะครับหรือจะ ตัดนิดนึงนะครับนิดนึง นี่นะครับหัวเท่านี้ นี่ก็เป็นหัวนะครับ เราเลี่ยมใส่ตะกรุดแล้วก็แฝนนะครับเลี่ยมใส่ตะกรุดแล้วก็แฝนเนี่ยแบบนี้นะครับ หาตะกรุดเลี่ยมแล้วก็แฝนเนี่ยนะครับพกพา ติดตัว ป้องกันผีปีศาจวิญญาณชั่วร้ายมาเบียดเบียน รบกวนลูกหลานนะครับเด็กนอน หวาดผวาก็ เอาตัดชิ้นนิดนึงแล้วก็ใส่ไว้ใต้หมอนนะครับ ป้องกันภูตผีปีศาจวิญญาณมารบกวนเด็กเวลานอนหลับนะครับเด็กก็จะนอนหลับสบายแล้วเนาะ ก็ ติดต่อมาทางเพจลุงยานานาจิตตังนะครับ inbox เข้ามานะครับ หรือ Line ID punya15 นะครับ ภาษาอังกฤษตัวเล็กนะครับ punya15 หรือโทรเข้ามานะครับ 0988495318 นะครับ แต่ขอให้ติดต่อมาทางเพจ inbox มาทางเพจดีกว่านะครับ ลุงยานานาจิตตังนะครับ เพราะ จะได้มีหลักฐานในการ โอนเงินต่างๆนะครับ แล้วก็ จดบ้านเลขที่ที่อยู่ให้ลุงยานะครับ ก็ <laughs> หัวเล็กหัวใหญ่นะครับคละกันนะครับนี่นะครับ ลุงยาก็จะตัด เป็นหัวหนึ่งหัวนะครับ นี่นะครับ หัวจะมีประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เขาก็จะแตกนะครับเดี๋ยวลุงยาจะตัดให้ดูนะครับ นี่นะครับเป็นหนึ่งหัวนะครับ เท่ากับ100 บาทนะครับ หัวประมาณนี้นะครับ เพราะว่า มี <laughs> แค่นี้ไม่มีปลูกอีกแล้วนะครับ ปีนี้ถือว่าน้อยมากน้อยมากลุง ยาก็ มีเท่านี้นะครับ ก็ติดต่อทักเข้ามานะครับ ว่านพระตะบะหัวละ100 บาท ค่าส่ง50 บาทนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ ลักษณะที่หัวเขากำลังจะงอกก็นี่นะครับ นี่นะครับ ลักษณะนี้ นี่นะครับ ก็จะมีตางอก ออกมานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ลุงยาไม่ให้ทั้งหัวนะครับ ลุงยาจะหักเป็นหัวเล็กๆหัวเล็กๆส่งให้นะครับ หัวละ100นะครับ นี่นะครับ ก็ นี่นะครับ ก็ <laughs> ทักเข้ามานะครับ เพื่อนๆที่ต้องการว่านพระตะบะไปปลูกนะครับ เป็นว่านพระตะบะแท้ๆเลยนะครับลุงยาก็ มีประสบการณ์ทดสอบมาแล้วนะครับ ว่าเป็นว่านศักดิ์สิทธิ์ว่านมงคลนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับเพื่อนๆไปแล้วนะครับ ก็หัวเขาก็มีประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เป็นหัวของว่านพระตะบะนะครับ นี่นะครับตรงต้นเขาก็จะ มีประมาณนี้นะครับ ลุงยาเพิ่งปลูกช่วง เกือบจะออกพรรษาแล้วนะครับ ก็ระยะเวลาประมาณแค่2 เดือนเองนะครับ ก็เลยดูหัวเล็กๆเพิ่งจะลงหัวนะครับ หัวก็ยังไม่ใหญ่ ก็เข้าฤดูแล้งฤดูแล้งก็คือเขาจะ ต้นเขาก็จะตายนะครับ นี่นะครับ ก็มีอยู่ แค่นี้นะครับหมดแล้ว <laughs> ไม่มีอีกแล้วนะครับ นี่นะครับ ลุงยาก็จะแบ่งให้ประมาณหัวประมาณเท่านี้นะครับ ก็ นี่นะครับ หัวเล็กหัวใหญ่คละกันนะครับ